ซึ่งในช่วงนี้ก็ยังอยู่ในเรื่องของความปลอดภัยในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ซึ่งวันนี้เนี่ยอาจจะเป็นหลังวันปีใหม่เนี่ย
ค่ะ
หลายๆคนกังวลว่าความปลอดภัยเจ้าหน้าที่ยังคงให้ความสำคัญอยู่ไหมซึ่งต้องบอกว่าจังหวัดยะลาค่ะก็ยังคงตรึงกำลังป้องกันเหตุนะคะหลังสิ้นสุดวันหยุดปีใหม่
ค่ะ
ซึ่งจะมีพี่น้องประชาชนเดินทางเข้าพื้นที่เป็นจำนวนมากค่ะ เจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงจังหวัดยะลาค่ะยังคงตรึงกำลังเข้มข้นทั้งไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นในส่วนของด่านรอบนอกแล้วก็รอบในเขตเมืองยะลาค่ะเฝ้าระวังคนร้ายก่อเหตุสร้างสถานการณ์ความรุนแรงในพื้นที่ซึ่งบรรยากาศที่ด่านตรวจบ้านคลองไซในหมู่ห้าตำบลยุโปอำเภอเมืองยะลาได้มีการตั้งจุดตรวจร่วมดูแลตามมาตรการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนอำนวยความสะดวกพี่น้องประชาชนป้องกันโควิด สิบเก้า รวมถึงด้านความมั่นคงในการตรวจสอบบุคคลยานพาหนะเพื่อป้องกันการก่อเหตุสร้างสถานการณ์ความไม่สงบซ้ำเติมในพื้นที่ซึ่งทางผู้บังคับบัญชาได้กำชับอย่างต่อเนื่องให้เพิ่มความเข้มงวดและเพิ่มความระมัดระวังการก่อเหตุของคนร้ายค่ะโดยเฉพาะด่านตรวจจุดตรวจเพื่อสกัดกั้นไม่ให้คนร้ายลงมือก่อเหตุได้ขณะที่ในเขตเมืองยะลามีการป้องกันกลุ่มคนร้ายที่จะเข้ามาก่อเหตุในย่านชุมชนการค้าเขตเมืองหลังหน่วยข่าวในพื้นที่ค่ะมีการแจ้งเตือนคนร้ายยังคงมุ่งหวังที่จะก่อเหตุสร้างสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้อย่างต่อเนื่องเพื่อแสดงศักยภาพและก็ตอบโต้เจ้าหน้าที่ในทุกรูปแบบค่ะจากการสูญเสียเหตุยิงปะทะห่วงที่ผ่านมาอีกด้วยค่ะ